เมื่อวานนี้นะคะกองทัพอิสราเอลออกมายืนยันค่ะว่าได้สังหารอิบราฮิม อาคิลผู้บัญชาการระดับสูงของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์และผู้บัญชาการอาวุโสอื่นๆของหน่วยรบพิเศษที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านหลังเดินหน้าโจมตีทางอากาศถล่มพื้นที่ทางตอนใต้ของกรุงเบรุตเมืองหลวงของเลบานอนโดยแดเนียล แฮงการีโฆษกกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลหรือ IDF อ้างว่าบุคคลที่ถูกสังหาร กำลังวางและตั้งใจที่จะแทรกซึมเข้าไปในชุมชนอิสราเอลและสังหารพลเรือนผู้บริสุทธิ์ในขณะที่กลุ่มฮิซบอลเลาะห์ได้ออกมายืนยันภายหลังเช่นเดียวกันค่ะว่าผู้บัญชาการระดับสูงของกลุ่มได้เสียชีวิตลงแล้วและอิบราฮิม อาคิลเป็นหนึ่งในผู้อาวุโสของกลุ่มที่ถูกสังหารจากการโจมตีในครั้งนี้ด้วย โดยอิบราฮิม อาคิลนะคะหรือว่ารู้จักกันในชื่อที่ว่าทาซินค่ะเป็นหนึ่งในคนที่รัฐบาลสหรัฐต้องการตัวและมีการเสนอเงินรางวัลแก่ใครก็ตามที่มีข้อมูลที่สามารถจะนำไปสู่การระบุตัวบุคคลตัวตนสถานที่ในการจะจับกุมเพื่อพิพากษาลงโทษได้ โดยทางการสหรัฐต้องการตัวอิบราฮิม อาคิลเนื่องจากเขามีความสัมพันธ์แล้วก็มีความอาวุโสอย่างมากของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ซึ่งเป็นกลุ่มที่อิสราเอลสหราชอาณาจักรสหรัฐอเมริกาแล้วก็ประเทศอื่นๆประกาศเลยว่าเป็นองค์กรก่อการร้าย โดยในช่วงทศวรรษที่ 1980 อาคิลเป็นสมาชิกของกลุ่มที่วางแผนระเบิดสถานทูตสหรัฐในกรุงเบรุตและค่ายทหารนาวิกโยธินซึ่งฆ่าชีวิตผู้คนไปหลายร้อยคนนะคะ สำหรับการโจมตีล่าสุดของอิสราเอลได้สร้างความเสียหายให้กับกลุ่มฮิซบอลเลาะห์อีกครั้งโดยจากเหตุการณ์ส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิต 14 คนและบาดเจ็บอย่างน้อย 66 คนขณะที่อาคารสิ่งปลูกสร้างต่างๆรวมถึงถนนหนทางได้รับความเสียหายอย่างหนักค่ะ การโจมตีเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาถือว่าเป็นครั้งแรกที่เกิดการโจมตีขึ้นในกรุงเบรุตนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาโดยเหตุการณ์ครั้งนั้นฟูอัดชูกผู้บัญชาการระดับสูงของฮิซบอลเลาะห์ก็ถูกสังหารจากการโจมตีส่วนก่อนหน้านี้ในวันเดียวกันกลุ่มฮิซบอลเลาะห์เองได้มีการเปิดฉากโจมตีพื้นที่ทหารทางตอนเหนือของอิสราเอลเช่นเดียวกันโดยระบุว่ามีการยิงจรวด 140 ไปทางตอนเหนือของอิสราเอลจนสร้างความเสียหายให้กับถนนหนทางในพื้นที่ ความเคลื่อนไหวเหล่านี้นะคะเกิดขึ้นหลังจากที่มีการโจมตีแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเหตุการณ์นี้เป็นเหตุระเบิดวิทยุสื่อสารและก็เพจเจอร์ทั่วเลบานอนเป็นเวลา 2 วัน โดยจากเหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า 37 คนบาดเจ็บอีกนับพันคนนะคะแล้วก็การโจมตีนี้หลายฝ่ายก็เชื่อว่าเป็นฝีมือของอิสราเอล ขณะที่รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขของเลบานอนค่ะได้ประณามการกระทำที่เกิดขึ้นในเขตพื้นที่พลเรือน
لاستقبال كبيرة من
โดยบอกว่านี่เป็นอาชญากรรมสงคราม
ونحن هون بيهمني أنا نوه
การต่อสู้ข้ามพรมแดน
إنه ما حدا كان بيقدر
ระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮิซบอลเลาะห์รุนแรงมากขึ้นนับตั้งแต่
يعرف.
8 ตุลาคมปีที่แล้ว ซึ่งเกิดขึ้นเพียง 1 วันหลังจากที่อิสราเอลโจมตีตอบโต้กลุ่มฮามาสที่มีการเปิดฉากถล่มอิสราเอลแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน โดยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮิซบอลเลาะห์รวมไปถึงกลุ่มฮามาสส่งผลทำให้โรสแมรี่ดิคาโลหัวหน้าฝ่ายกิจการการเมืองขององค์การสหประชาชาติหรือว่า UN ออกมาเตือนถึงความรุนแรงในตะวันออกกลางที่อาจบานปลายแล้วก็เสี่ยงต่อการจุดชนวนความขัดแย้งที่สร้างความเสียหายรุนแรงจนไม่สามารถที่จะหยุดยั้งได้ ส่วนความเคลื่อนไหวของประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐล่าสุดยังคงยืนยันนะคะว่าข้อตกลงหยุดยิงในฉนวนกาซายังเป็นข้อตกลงที่สามารถเป็นจริงได้แล้วต้องการจะดำเนินการเพื่อผลักดันใช้ข้อบังคับต่อไปค่ะ
Both the people in northern Israel.